หลังจากวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา สงกรานต์ไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เป็นรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเรียบร้อยแล้ว ไม่เพียงสร้างความน่ายินดีให้กับคนไทยทั้งประเทศเท่านั้น ยังเป็นการประกาศให้ชาวโลกรู้จักกับสงกรานต์ไทยมากขึ้นอีกด้วย หลังมีข้อโต้แย้งจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ที่พยายามจะใช้คำว่าสงกรานต์เป็นคำเรียกชื่อเทศกาลประเพณีรดน้ำในช่วงวันปีใหม่ แม้โดยทั่วไปมักเรียกกันว่าโจชนำทะเมย แต่ชาวเขมรยืนยันเสียงแข็งว่าสงกรานต์เป็นของกัมพูชา อ้างโดยการงัดหลักฐานจารึกโบราณที่ถูกแกะสลักไว้บนเสาหิน ก่อนจะกระจายข้อมูลดังกล่าวให้ชาวเขมรเชื่อในเรื่องนี้ มีคนดังเน็ตไอดอลของกัมพูชาออกมายืนยันกันอย่างมากมาย ถึงหลักฐานการเชื่อมโยงดังกล่าว ก่อนจะมีเพจคนไทยออกมาโต้ชุดข้อมูลดังกล่าวว่าเป็นเท็จ เนื่องจากหลักฐานโบราณที่ชาวเขมรเชื่อมั่นว่าสงกรานต์เป็นของตนนั้น แท้จริงเป็นจารึกที่อยู่ในปราสาทวัสกำแพงใหญ่ ตั้งอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ แม้สงกรานต์ไทยจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว สื่อในกัมพูชามีการนำเสนอข่าวนี้หลายสำนัก แต่ชาวเขมรดูเหมือนจะหาข้ออ้างและจ้องจับผิด เหมือนเป็นการพยายามจะด้อยค่าการขึ้นเป็นมรดกโลกในครั้งนี้ โดยบอกว่าสงกรานต์ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกนั้นไม่ได้ใช้คำว่า of Thailand แต่ใช้คำว่า in Thailand หรือสงกรานต์เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อเทศกาลในประเทศไทย ดังนั้นยืนยันว่ากัมพูชาคือต้นฉบับ และเขมรจะยังผลักดันการใช้ชื่อสงกรานต์ในกัมพูชาต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ชาวเน็ตไทยได้นำภาพมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ชาวเขมรกำลังตั้งเรื่องนี้มาเป็นประเด็น เพราะกุนโบกาตอของกัมพูชาเองก็ใช้คำว่าในกัมพูชาไม่ใช่ของกัมพูชาเช่นกัน หลังจากสื่อของกัมพูชานำเสนอเรื่องดังกล่าว ชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์มากมายเกี่ยวกับประเด็นนี้ และมีจำนวนไม่น้อยที่กดแสดงความรู้สึกเศร้า หลังทราบข่าวสงกรานต์ไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว โดยชาวเขมรบางคนคอมเมนต์ว่าเป็นเรื่องดีที่ยูเนสโกยอมรับสงกรานต์ในประเทศไทย แต่นั่นไม่ใช่สงกรานต์ของประเทศไทย ดังนั้นในอนาคตเราจะยกสงกรานต์เป็นของกัมพูชา ต่อมาบอกสงกรานต์ไม่ได้มีแค่ประเทศไทย สงกรานต์ในไทยไม่มีในโลก ต่อไปก็ใส่คำว่าสงกรานต์ในกัมพูชาได้เหมือนกัน ดังนั้นเราควรเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชา หรือผู้ที่เกี่ยวข้องนำเสนอคำนี้ให้เป็นมรดกโลกได้เหมือนกัน ถ้าเขาเปิดสิทธิ์ให้ประเทศไทย เราก็สามารถทำได้ แปลว่าให้มีสงกรานต์ในประเทศอื่นได้ ถัดมาบอกกระทรวงในกัมพูชากำลังทำอะไร นี่คือเทศกาลปีใหม่ของเขมรแบบดั้งเดิม มีหลักฐานบนกำแพงวัด มีชาวเขมรตอบกลับพร้อมเน้นย้ำว่า เขาขึ้นทะเบียนเฉพาะในประเทศไทย ก่อนทิ้งท้ายว่าสงกรานต์เป็นของเขมร เพราะเรามีหลักฐาน ชาวเขมรยังคอมเมนต์ต่อไปอีกว่า สงกรานต์เป็นของเขมร ต่อให้ประเทศไทยขึ้นเป็นมรดกโลก แต่ก็เป็นของเขมรอยู่ดี ชื่อหนักขโมยได้ แต่ขโมยความเป็นเจ้าของมันทำไม่ได้ จริงๆ แล้วเราเป็นเจ้าของวัฒนธรรม เราควรจะเป็นผู้นำในเรื่องเหล่านี้ ทำไมกระทรวงของเราถึงไม่รู้และหลับหูหลับตา ประเพณีบางส่วนของยุคอังกอร์ได้รับการรักษา และสืบทอดโดยคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อีกคนบอกถ้าประเทศไทยใช้คำว่าสงกรานต์เราก็ใช้คำว่ามหาสงกรานต์ดีไหม สุดท้ายบอกทำไมเขมรไม่เตรียมเอกสารล่วงหน้าในการยื่นขอขึ้นทะเบียน กระทรวงวัฒนธรรมดูเหมือนไม่สนใจอะไรเลย นอกจากนี้ยังมีคนไทยเข้ามาแสดงความเห็นในเรื่องนี้เช่นกัน ขอบคุณที่คอยส่งเสริมสงกรานต์ในประเทศไทย เขมรจะหน้าด้านใช้คำนี้ต่อไปก็เรื่องของเขมร แต่เมื่อพูดถึงสงกรานต์คนทั้งโลกจะนึกถึงเพียงประเทศไทย ส่วนอีกคนบอกสงกรานต์เขมรชื่อโจชนำทะเมย ก็ไปใช้ชื่อตัวเองสิ ของตัวเองไม่มีปัญญาทำให้ดัง พอเห็นไทยทำให้คำว่าสงกรานต์ดังก็เปลี่ยนชื่อตามไทย ทำไมเขมรถึงกล้าเคลม ภายหลังจากการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของสงกรานต์ไทย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้กล่าวเชิญชวนต่างชาติสัมผัสประเพณีสงกรานต์ไทย ซึ่งรัฐบาลยินดีต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาร่วมเทศกาลนี้ สัมผัสประสบการณ์ของประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย พร้อมด้วยรอยยิ้ม และการต้อนรับที่อบอุ่น โดยสงกรานต์ไทย ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ลำดับที่ 4 ของไทย หลังยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้โขน นวดไทยและโนราไปแล้วก่อนหน้านี้ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ